สีขาวนะครับทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวขึ้นเป็นม้าเทียมโคนนำเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปรับ สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงครับขึ้นโคน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขึ้นขุน สีขาวจึงขึ้นโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาโคนเข้ามายันเอาไว้ ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวครับทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเข้าใน สีขาวใช้เบี้ยกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวถอยหลบ โคนสีแดงเปิดทางเรือ สีขาวดันโคนมาเป็นโคนก้าวร้าว ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินกลับไป สีขาวครับผมใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงถอยม้าจับโคน สีขาวจึงดันโคนนะครับตามเข้ามา ฝั่งสีแดงดันโคนไปไม่ให้มีทางกลับ สีขาวจึงใช้โคนแลกม้า ฝั่งสีแดงใช้เรือกินโคน สีขาวครับขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวทำเรือคู่ครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวถามต่อเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนไปรับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงเดินเบี้ยริม สีแดงนะครับไถเม็ดเข้าไป สีขาวจึงเดินม้าครับจับเม็ด ฝั่งสีแดงทำการซ้อนเรือ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป ฝั่งสีแดงครับกินออก สีขาวจึงเอาเรือเข้ามาสกัดไว้ ฝั่งสีแดงจึงถอยโคน สีขาวจึงใช้เรือครับขยับมายึดคลอง ฝั่งสีแดงดันโคนผูกเบี้ย สีขาวจึงใช้เรือมาจับม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนลงไปผูก สีขาวครับจึงใช้เรือจับโคน สีแดงใช้เรือมาผูก สีขาวขยับเม็ดไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับจับเรือ เรือสีขาวถอยหลบ ขุนสีแดงขยับ เรือสีขาวครับกินเบี้ย เรือสีแดงอีกลำมาจับม้า ม้าสีขาวครับผมจึงเดินหลบ ม้าสีแดงขยับ สีขาวจึงดึงเรือลงมาจับโคน สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวดึงเรือลงไปด้านล่าง ฝั่งสีแดงครับเอาเรือมาจับโคน สีขาวถอยโคนครับไล่เรือ เรือสีแดงขยับมาตรงช่องว่าง สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงใช้ม้ากินรุก ฝั่งสีแดงต้องขยับหลบเพราะเป็นตากดนะครับ สีขาวจึงถอยม้ากลับไป ฝั่งสีแดงครับ เดินเม็ดมา สีขาวจึงใช้ม้าไล่เรือครับ เรือฝั่งสีแดงขยับกดไว้ สีขาวขยับเรือจับม้า ฝั่งสีแดงถอยเม็ดกลับมาผูก สีขาวใช้ม้าไล่เรืออีกครั้ง สีแดงขยับเรือครับ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เม็ดไล่ม้า ม้าขาวหลบมาจับเม็ด เม็ดสีแดงลุยกลับเข้าไป สีขาวจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวถอยม้ากลับไปกิน สีแดงจึงเดินโคนนะครับ ไล่ตามม้า ม้าขาวอีกตัวถอยกลับ สีแดงจึงเอาเม็ดครับ ตีรุก สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงใช้เม็ด กิน สีขาวใช้เม็ดกินเหมือนกัน สีแดงใช้โคนกินสอง สีขาวจึงใช้เรือมาจับโคน ฝั่งสีแดงครับ ถอยโคน สีขาวก็ทำการเดินโคนเช่นกัน ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือกินเบี้ยหงาย สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือกินโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงใช้ม้าผูกโคนไว้ สีขาวครับใช้ม้ากินโคน ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวใช้ม้าตีรุก ขุนสีแดงขยับหลบ สีขาวตีรุกอีกที สีแดงขยับกลับ สีขาวเดินม้านะครับ จับเรือจับโคน ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือกดม้า สีขาวดึงเรือกลับครับ ฝั่งสีแดงทำเรือคู่ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เรือ เรือสีแดงครับ ถามต่อ เรือสีขาวจึงหนีนะครับ มาจับสองที่โคน ฝั่งสีแดงใช้เรือเข้าไปผูก สีขาวจึงเดินม้าครับ ไล่เรือ ฝั่งสีแดงใช้เรืออีกลำตีรุก สีขาวใช้ม้าเข้ามาบังครับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวจึงตีรุก ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เรือครับ เรือสีแดงขยับขึ้น สีขาวขยับเรือตีรุก ขุนสีแดงขยับขึ้น สีขาวจึงใช้เรือกินม้า ฝั่งสีแดงครับ ขยับขุนขึ้นไปด้านบน สีขาวจึงตามเอาเรือมาตีรุก สีแดงขยับขุนถอยกลับ สีขาวขยับขุนไล่เรือ เรือสีแดงดึงไปท้ายกระดาน สีขาวเดินม้ามาตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือจับโคน ฝั่งสีแดงไม่ให้กินครับ ใช้ขุนผูก สีขาวยืดเรือสุดกระดาน ฝั่งสีแดงจึงตีรุกขุนสีขาว ขุนสีขาวนะครับ ทิ่มพรวดลงมาครับ ฝั่งสีแดงยืดเรือออกไป สีขาวเอาเรือตีรุกครับ ฝั่งสีแดงมีช่องตาหลบ สีขาวใช้เรือกินรุก สีแดงขยับหลบครับ สีขาวใช้เรือตีรุกอีกครั้ง ฝั่งสีแดงหลบ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ และสีขาวตีรุกจน